พี่คะ ไปหมู่บ้านหลังขนส่งเท่าไหร่คะ
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบจะไปก็รีบขึ้นมาผมจะเลิกงานแล้ว
เออโอเคค่ะ
ไปพี่ จับแน่นๆ ถึงแล้วครับทั้งหมดหกสิบบาทครับจะจ่ายเงินสดหรือสแกนดีครับ
ฮะ หกสิบบาทเหรอ ไหนเมื่อกี้บอกว่ายี่สิบบาทไม่ใช่ไง
ก็ผมบอกว่ายี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบมันรวมกันก็ต้องเป็นหกสิบบาทสิครับ
นี่บินเถื่อนปะเนี่ยหรือว่าเห็นว่าฉันเป็นผู้หญิงก็เลยคิดจะหลอกกันอะ
นี่คุณช่วยฟังผมก่อนนะฟังผมนะยี่สิบบวกยี่สิบบวกยี่สิบมันก็ต้องเป็นหกสิบบาทสิครับงงอะไรก่อน
แหมพอดีว่าฉันก็ไม่ค่อยฉลาดอยู่ด้วยอะแถมคิดเลขก็ไม่เก่งชอบคิดเลขผิดๆถูกๆอะงั้นเอางี้เรามาทบทวนเหตุการณ์กันใหม่ดีกว่าเนาะ
ทบทวนเหตุการณ์กันใหม่
อืม
อืมก็ได้
เออพี่คะไปหมู่บ้านหลังขนส่งเท่าไหร่เหรอคะ
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบจะไปไหมจะไปก็รีบขึ้นมา
ไม่ไปเว้ย
อ้าว เฮ้ย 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 สงสัยอาชีพนี้ไม่ work กับกูอ่ะ กูต้องเปลี่ยนอาชีพกลับไปเป็นทำอาชีพเดิมแล้ว เอออะไรวะเนี่ย เออ ป๊อปเราไปชวนไอ้ป๊อปมาทำด้วยดีกว่าเออไอ้ป๊อปป๊อป ฝากไว้ก่อนนะมึง กูจะมารอมึงหน้าบ้านนี่แหละ หลังนี้แหละเว้ย หลังนี้หลังนี้
โอเคไอ้เบนซ์ มึงอยู่ดูต้นทางที่นี่แหละไม่ต้องเข้าไปหรอก
เอ้าทำไมวะ
ยังมีหน้ามาถามอีกครั้งที่แล้วที่กูติดคุกไม่ใช่พ่อมึงเหรอซุ่มซ่ามชิบหายอยู่นี่แหละไม่ต้องเข้าไปดูต้นทาง
มึงเข้าไปในบ้านได้แล้วเหรอวะไอ้ป๊อปทำไมเร็วจังวะ
ก็เออดิกูมืออาชีพเว้ย
อ๋อแล้วนี่มึงปิดเสียงโทรศัพท์ยังวะ
ยังไม่ได้ปิดเว้ย
แล้วทำไมมึงไม่ปิดเสียงวะมันอันตรายนะเว้ยเดี๋ยวเจ้าของบ้านก็ได้ยินหรอก
มันอันตรายก็เพราะมึงนั่นแหละหยุดส่งข้อความหากูสักทีสิเว้ย <laughs> มาเดินเล่น <laughs> ส่งผมเล่นมากเลย
เฮ้ยป๊อปป๊อปมึงเป็นไรเปล่าวะทำไมไม่ตอบกูวะตอบข้อความกูหน่อยดิกูเป็นห่วงนะเว้ยป๊อปกูเป็นไรเปล่าวะเนี่ย ป๊อป ป๊อปตอบกูด้วยป๊อปตอบกูด้วย กูบอกให้มึงตอบกูด้วย